รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ 23 เมษายน 2565 มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อประเทศไทยมีความพร้อมแค่ไหนกับการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ช่วงติวเตอร์จราจรโดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้มาในคำถามที่ว่าเมื่อท่านขับรถในช่องจราจรขวาสุดและมีรถด้านหลังขับขึ้นมาด้วยความเร็วสูงท่านควรทำอย่างไร ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้ผมขอนำคำถามจากทางบ้านที่เขียนเข้ามาถามเรื่องแม่แรงยกรถอุปกรณ์สำคัญที่บางครั้งก็สูญหายไปจากท้ายรถเราจะมีวิธีเลือกซื้อแม่แรงสำหรับรถคลาสสิกรถเรโทรอย่างไรบ้างอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Save Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรมราชวัลภานุสิษฐ์คุณอัฐฒา นายเรือและคุณเอกศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ